เฮ้ยสองครับ
สวัสดีครับที่ลัมบ้าครับ
เฮ้ย
ที่ค่ายมวยลัมบ้า สมเด็จสิทธิ์อครับวันนี้
one more look two time เฮ้ยเฮ้ย one สองเฮ้ยสองครับ
มาดู อนาคตยอดมวยเด็กครับ
เฮ้ย one สองเฮ้ยสองครับเฮ้ย อ้า
ยอดมวยจากแอล
วทำได้อ่ะ
เอ ครับ วันนี้พามาซ้อมที่ลัมบ้าสมเด็จสิทธิ์อที่
เออ two time
พัทยาครับ
เฮ้ยเฮ้ย one สอง
แถวเนินผักหวาน
เฮ้ยสองครับเฮ้ยไอ้นี่ว่าอะไรวะ เฮ้ยอ้า ไอ้ได้เปล่าไอ้ two time เฮ้ยเฮ้ย สวย You look นะ You look นะ one more look นะ
เสื้อดำเนี่ยมาจาก แอล เอ ครับ
one two อย่าไปกลับไป
พามาซ้อม
come back อย่า come back อย่า อย่า up ปัง understand ทำไม เฮ้ย two time เฮ้ยเฮ้ย come back อย่าเอฟโลเฮ้ย come back อย่าปังเลยสามสี่ห้า one two มา เฮ้ยเอฟโลมา เฮ้ยสองกลับมา เฮ้ยมา เออเออ two time เฮ้ยเฮ้ย เอฟโลเฮ้ยกลับมาเลยเฮ้ย เฮ้ยไอ้แค่มันหาง เฮ้ย เออ
แค่ฟัง
ไปเขาเขาหน่อยน้อง เขาเขาหน่อย one two เฮ้ยสองนิ้วมา เฮ้ยเฮ้ยใส่ลงดิ เฮ้ยเฮ้ย one ตบ
ที่ลัมบ้าสมเด็จสิทธิ์อครับที่พัทยา
เฮ้ย one ตบ เฮ้ยสองครับ เฮ้ยนี่อะไรวะ
พา นักมวยจากแอล
เฮ้ยแค่มันหางทีนึงนะ
เอมาซ้อมครับ
เฮ้ย โอ้โห
สนใจมาซ้อมติดต่อ
โอ้
Tingtour Muaythai ได้นะครับ
ยิ้มแล้วนี่ยิ้มแล้วนี่ใช้ได้
ไปทุกที่ทุกค่ายครับ
เฮ้ยเฮ้ย ทุกท่านเฮ้ยเฮ้ย กลับไปทุกท่านเฮ้ยเฮ้ยกลับไป พันต่อเฮ้ย จอดิเอโบ
อนาคตยอดมวยเอครับเด็กคนนี้ครับ
เฮ้ย
ต่อยมาสามเที่ยวครับ
เอโบ เฮ้ยกลับไปเลย
เป็นลูกหัวหน้าค่ายมวยที่
เฮ้ยโอ้
แอล เอ ครับ
one more one more เฮ้ยกูจำ เฮ้ยเขาจำดีอ่ะไอ้แค่พันหาง
<laughs> แค่
เฮ้ยอ่ะ แหม มวยไทยอ่ะ number one อ่ะ one step นะ one step one step punching same same นะ one step นะ one step นะ every same same
ดูเทคนิคครับฝรั่งชอบครับ
one step no good
เทคนิค ลัมบ้าสมเด็จสิทธิ์อครับฝรั่งชอบมาก
นะ ไอ้นี่ยิ้มแล้วยิ้มแล้วแปลว่าสนุกแล้ว อืม มา ลองเอาแบบดังๆเลยฝรั่งเขาเห็นเลยโชว์เสียงด้วยทำดิ เฮ้ย มาดิ ฮึ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดีไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาดิ เฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยเออสิบหมัดได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ten one two three four five six seven eight nine ten เฮ้ยฟันศอก เฮ้ยฟันศอกเฮ้ยฟันศอกเฮ้ยขาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยพ่ออยากดูเตะก้านคออ่ะ เฮ้ยโอ้โหเตะแบบนี้ฝรั่งก็หัวร้อนเลยคนหัวร้อนแล้วเนี่ย เฮ้ยเออมันต้องอย่างนี้ เฮ้ยเออสองทีมาเลยเฮ้ยเออเฮ้ยเออสามทีมาเลยเฮ้ยเออเฮ้ยเออ เฮ้ยเออ you okay high kick อ่ะ high kick อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเออ high kick อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเออไปดิหนึ่งสองเฮ้ยนี่เอโบลา เฮ้ยเอโบลาเฮ้ยนี่ฮิลาปลา เฮ้ยนี่ ไอ้น้องมา เฮ้ยไอ้ลูกพ่อมึงเสียชื่อไหมกูสอนให้เขาก้าวเข้าไปมึงไม่ก้าวมึงก็รอดสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสอง เฮ้ยฟันศอกเฮ้ยฟันศอกเฮ้ยนี่เฮ้ยไปดิเฮ้ยนี่ศอกกำหน่อยเว้ย เฮ้ยศอกกำหน่อยเว้ย เฮ้ยไอ้แค่คนหางอยากดูเว้ย เฮ้ย เอาให้แห้งดิ and two เฮ้ยเฮ้ยแฮมา two มา เฮ้ยเฮ้ยมือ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  เออ two มา เฮ้ยเฮ้ย โอเคพักก่อนโอ้ very good box training ยะไอ้น้องต่อยเขาอ่ะ you have punching one two เฮ้ยแข็งแรงนะเราตัวใหญ่กว่าเยอะ อืมต่อยมวย you one two อ่าต้องขึ้น อ่าครับ อ่า เฮ้ยต่อยเร็วๆไม่เอาอันนี้ เร็วๆอย่างเดียวไม่เอากดไม่เอาปั๊บปังเอาหนึ่งสอง เออ เออ อย่า ดีมาก นี่มุกเอ๋น้องมึงเสียชื่อพ่อไหมเนี่ยไอ้พี่ เออ เออเออโยกน้อย อ๋อ โอเค one two kick slow slow kick one two kick โอ้ยมึงเตะลูกกูกูรอสิเตะนวมดิ เอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเค good I joke I joke you box one two kick เตะนวมแล้วเอาเร็วๆ โอเค I joke I joke เฮ้ย one two น้องหนึ่งต่อยหนึ่งสองเตะเตะปุ้งอ่าไปไป อ่าไปลงไป เตะอุ้ย ปุ๊บอ่า slow slow move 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 อ่า เออโอ้มันหนีบหมัดเลยเร็วเร็วเร็วเตะไปเตะไปโอ้ย Yeah, very good. อุ้ยนิ่ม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  no power นะมึงอย่าทะเลาะกันนะอ่า อ่า อุ้ยนิ่มๆนะอย่านะอย่าทะเลาะกันขอร้องอ่าไอ้น้องมันมันเตะมึงแรงแล้วมึงระวังนะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ แข็งหักแล้ว มึงพูดอะไรวะเดี๋ยวกูล่อเลยฟังเรื่องเร็วๆชก โอ้ยยิงดิ ดิ โอ้
แรงมาแรงไปไว้แรงมาแรงไปไว้
พวกเรามันตัวใหญ่พอเว้ยดิอย่าไปเล่นมันแรงเว้ย โอ้ยอ่ะ
เออเบาเบาดีละ
คนนิสัยดีนะเนี่ยอ่า อ่า อ่าปุ๊บอ่ะทีนี้สี่หมัด four หมัด four เรา four ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ four four เอ๊บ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  โอ้โหนี่ต่อยห้าหมัดเลย อ่า อ่า โอเคทีนี้
นะครับดูเทคนิคการสอนของ
four and kick four and kick same same
ครูแลมบ้าครับสมเด็จสิดอ
up มา up นะ four
ที่ค่าย
four ว่าไอ้น้องกระเป๋า
แลมบ้า ที่พัทยาครับ
เออไม่ต้องรีบเอาหน่อย
หลานครับหลานชาย
ปุ๊บต่อยแรงๆได้โอเค
หลานชายแลมบ้า
punching power โอเค kick slow slow เย้ โอเคน้องเขาจะต่อยมึงแรงแล้วมึงระวังกูไม่เกี่ยวเอาหนึ่งสองสามเลยเริ่มเลย power ปุ้มปุ้ม ลงปุ้มปุ้มปุ้ม four อ่าน้องแรงๆเลย มันไม่บังเชือกมันต่อยแรงๆเฮ้ยสี่สี่
เฮ้ยสี่มัดสี่มัดสี่มัด อย่าต่อยเกินอย่าต่อยเกิน
เอาไหม เอาไหมเอาเริ่มไปเร็วๆ four เออเออ ปุ้มเออระวังหน้านะน้องนะเออสี่
ระวังก้านคอ
ปุ๊บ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  ตีน
โอ้ย
น้องทีเตะซ้ายเตะขวาด้วยเอาไหม two kick one kick one kick เอ้ย four four kick ปึ้ง ปึ้งอ่าน้องไปน้องไป เฮ้ยมึงกลัวเขาดีกว่ามึง
หมดแรงแล้ว กลัวเขาโตแรง
เขารู้เลยเนี่ย
เออ
เร็ว
กลัวเขาโต
โอ้ยซ้ายโอ้ยดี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 
เขาตัวใหญ่กว่ากลัวครับ
โอ้ยโอ้ยอ่าขึ้นได้ เอ๊ะเออเราเฮ้ยเจ๊งได้น้อง โอ้ย
เจ็บแข้งว่ะยอมรับ
โอ้ ยดีดี โอ้ยโอ้ย
อ่า
One, two, three, four. You have move. You move ก่อนนะ two. No ฮะ One, two, three, four. You move. You move. You โอ้ยโอ้ยโอเคเอาไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บตัวเฮ้ยมึงมึงมั่วไอ้น้องเอาไม้ตีมาดูดูเตะมาปุ๊บเตะซ้ายปุ๊บอ่าไปคนนี้ก็พอเป็นนะเนี่ยพอเป็นนะเอาอย่างนี้ดิเอาไหมหนึ่งสองบังโอ้หนึ่งสองบังอ่าอ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเริ่มอ่าบังให้อยู่บังให้อยู่น้องน้องเขาฮุกอ่าอ้าวอ้าวเออมึงมานี่ด้วยมึงมานี่ด้วย Yeah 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 โอเคทีนี้ one two มาเลยนะเตะวะโอ้ยมึงฟังภาษาไทยไม่รู้นี่หว่าคลิกบุ้มมาเลยอ่าปึ๊บโอ้ยทะลุมึงเสียชื่อหมดมึงเข้าไปในกรงเลยน้อง
นี่ครับเอา
น้ำสิบสองสิบสามก่อนสิบหนึ่งสิบสองสิบสามหนึ่งสองสามขวาไปไหนล่ะไอ้หนูกูตัดขาออกข้างมึงเลยดิมั้ยที่โอ
เอาจริงแล้วจะได้เข้าไปในกรงแล้ว
one two three เออโอ้เดี๋ยวไปไปก่อนนะไม่ได้ไปเลย
ครับสนใจ
ไปขอให้เริ่ม
มาเรียนได้นะครับ ที่ลำว่าสมเด็จสิทธิ์ครับ สนใจเรียนมวยไทยครับ มาเรียนได้ครับที่สมเด็จสิทธิ์พัทยา Tingtour Muaythai สวัสดีครับ